ขอกินหน่อยแล้วกันนะลูฟี่
ลาวาบักตอนนี้มีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ขั้นต่ำ สิบสาม บาท และ วี ไอ พี Server ขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะครับ อีกทั้งยังมีบริการกด gamepass rate เจ็ดจำหน่ายผล Blox Fruits King Legacy จำหน่ายเพชร All Star Anime Fighter และจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits อีกด้วยนะ ยังไงก็อย่าลืมเติม Robux ที่ลาวาบักกันนะคะ
เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม editty นะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะมันพี่มีชื่อว่า roghoul ครับผมดูการแต่งตัวผมสิครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมแต่งตัวเป็นแชงคูดครับผมช่วงนี้ The Movie One Piece กำลังมาแรงเลยนะครับทุกท่านครับไม่ทราบว่ามีใครไปดูหรือยังครับผมส่วนตัวผมนั้น
ยังบ่ได้เบิ่ง
<laughs> เพราะงั้นอย่าเพิ่ง spoil กันนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับผมวันนี้ผมจะทำการทดสอบสังคมโดยการที่แกล้งกากครับคุณผู้ชมแต่งตัวเป็นแชงคูดใช้ดาบผู้เล่นใหม่นะครับมาดูกันว่าจะมีคนตีผมหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีคนตีผมเนี่ยผมตีคืนแน่นอนแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายๆท่านอยากให้ผมเล่น โอ ดับเบิลยู แอล นะซึ่งผมกำลังเก็บเงินอยู่นะครับคุณผู้ชมครับไว้ อี พี หน้าผมจัด โอ ดับเบิลยู แอล ให้เลยครับผมโอเคครับเราไปทดสอบสังคมกันเลยดีกว่านะเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอกับหญิงสาวท่านหนึ่งครับผมสวัสดีเธอเธอรู้จักแชงโอ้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 ใจเย็นนะใจเย็นนะเรียบร้อยเขาตีผมคุณผู้ชม <laughs> ได้เลยถ้าเธอยังไม่หยุดตีเราแล้วก็ดาบเดียวเรียบร้อยครับผมไอ้ยมันทำอะไรเมียกูเอ้ยใจเย็นพี่ไปพี่มาต่อยผมก่อนนะพี่คงยังไม่รู้สินะว่าผมคือใครผมแค่อยากจะถามพี่ว่าดูวันพีซอะไรยังโอ้ยโอ้ยแค่จะถามดูวันพีซยังกระทืบกูขนาดนี้เลยจูขวาจูขวามานี่เดี๋ยวเจอจิฟฟอนแชง skill F เออเรียบร้อยครับผมกินหน่อยละกันนะพี่ชายอืมแชงถูกใจสิ่งนี้ <laughs> โอ้โอพี่เบคอนมาครับผมพี่เบคอนไม่ตีกันนะโอเคคุณผู้ชมมีคนไม่ตีเราด้วยนะครับผมขออนุญาตย้ายเซิร์ฟเวอร์แป๊บหนึ่งนะทุกท่านหุยนั่นมันลูฟี่ใช่บอลูฟี่เราเองแชงเราไงจำเราได้ไหมเออเออเออลูฟี่ครับฉันเสียแขนข้างหนึ่งให้ได้เลยนะลูฟี่เดิมพันกับยุคสมัยตูดอ้าวเรียบร้อยครับผม <laughs> ผมนึกว่าเขาจะถึกคุณผู้ชมขอกินหน่อยแล้วกันนะลูฟี่
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนกลางคืนแล้วด้วยนะเจอพี่คนนึงกำลังยืนฟาร์มอยู่ครับเดี๋ยวผมจะลองเดินผ่านแกมาดูว่าแกจะตีผมหรือเปล่านะครับผมขอตั้งชื่อพี่แกว่าพี่หัวโล้นพี่โล้นครับไม่ตีครับผมแล้วก็เห็นเราปุ๊บอ้าวนึกว่าโดนฮาคิราชันเห็นยืนนิ่งเลยพี่แกกำลังฟาร์มอยู่ครับสรุปว่าแกไม่ตีเรานะครับคุณผู้ชมครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราช่วยแกฟาร์มสักตัวหนึ่งแล้วกันต้องต้องช่วยไหมไม่ไม่เป็นไรหรอกเนาะแกตีโหดแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมดักตบโปรแถวนี้นะมันมีโปรนะครับหางส้มๆนะคุณผู้ชมนั่นๆเอาเอา what อะไรเนี่ยเฮ้ อหย่างพี่เออจะเอาบ่จะเอาบ่จะเอาก็เข้ามาโอ้ยคุณผู้ชมผมฟันมันเข้านิดเดียวเองวะอาวุธผมไม่พร้อมสู้นะครับผมคุณหนีแป๊บ แชงคูดขอหนีแม่งอาวุธไม่สู้ครับผมถ้าเป็น โอ ดับเบิลยู แอล ผมน่าจะฆ่าได้อยู่คุณผู้ชมครับถ้าเข้ามาผมจะทำการฆ่าตัวตายเอาสิ เฮ้ยคุณผู้ชมมันเดินกลับไปเลยว่ะ เป็นไงครับสเต็ปของผมนี่ไม่ธรรมดาเอ้ย
Dina dina rika suku <laughs> bara.
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือสังคมโรกูลครับผม <laughs> สังคมแห่งความบ้าคลั่งนะครับคุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่อึดถึกทนเนี่ยเล่นโรกูลลำบากนะครับผมมันมีแต่คนจ้องจะเล่นตูดคุณนะครับเฮ้ยตรงนั้นเขา สามจักรพรรดิหรือเปล่าสามจักรพรรดิคุยกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปเป็นจักรพรรดิที่สี่นะครับผมนี่มันรวมตัวผู้เล่นใหม่ชัดๆคุณผู้ชมดู นี่ไม่มีคนตีผมเลยครับผมเฮ้ยรวมตัวหกจักรพรรดิว่ะทุกท่าน <laughs> ตอนแรกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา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 หมอนี่หมอนี่ยังไงหมอนี่ยังไง มันฆ่าทุกคนหมดเลยครับ เฮ้ย เราต้องจัดการมันคุณผู้ชม เจ้าหมอนี่มันจะตายแล้วทุกท่านเจ้าหมอนี่จะตายแล้วเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับดาบเรามันฟันยากมากฟันอุ้ยไม่โดนเดี๋ยวผมพิมพ์ปัดประสาทเขาก่อนนะครับผมรัน <laughs> นั่นคือนักวิ่งสินะถอยหลังตีอย่างเดียวเลยเอ้ยเขาเข้ามาวัดกับผมเลยครับผมรอบนี้มาดิครับก็มาดิครับเรายอมรับใจนายมากเลยจากแชงคูด เออเรียบร้อยครับผมฉันยอมรับในความเก่งของนายนะ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมคนนี้ผมบอกเขาว่าเขารันเนี่ยเขาวิ่งปะทะกับผมเลยนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมเจอผู้เล่นใหม่อีกแล้วฮะมาดูกันว่าเขาจะตีผมหรือเปล่านายนายไปดู one piece หรือยังถ้านายดู one piece แล้วนายจะต้องรู้จักชุดเราแน่นอนฮึบ สวัสดีครับพี่ <laughs> แกไม่สนใจเรานะครับผมเอาเป็นว่าแกไม่ตีเราครับพี่คนนี้ยืน เอ เอฟ เค ชิวๆไปเลยนะครับเอางี้ครับคุณผู้ชมเรามาดักตบโปกันดีกว่าครับมีน้องคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ฮะโปสมัยเนี้ยมันพัฒนาทำให้เราตีมันไม่เข้าแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถตีโปเข้าหรือเปล่านะทุกท่านรอเลยครับผมโปโรมาแน่
Hi.
ฮึบ นี่แหละฟัน คุณผู้ชม ผมตีไม่เข้าจริงๆครับเมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน เฮ้ยโปมันพัฒนาถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมว่ามันแปลกๆว่ะมาผมรอให้ไฮแรงตีผมปุ๊บโดด
Hi.
skill ใส่โป
Bye.
ไม่เป็นไรเลยครับทุกท่านเลือดเขาไม่ลดไม่อะไรเลยครับคุณผู้ชมขอทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมว่าเราตีโปรไม่เข้าจริงๆใช่ไหมหรือว่ามันเป็น bug นะครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วมากำลังพุ่งมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วไอ้เจ้าโปฮึบกระโดดฟัน อ่ายังเข้าอยู่นี่วะ เฮ้ย กินโปกระทืบไข่ด้วย <laughs> โอเคครับผมสรุปว่าเรายังตีโปเข้าอยู่นะครับแต่เมื่อกี้ผมตีแล้วมันไม่เข้ามันน่าจะบั๊กนะคุณผู้ชมสรุปที่บอกว่าโปรพัฒนาถึงขั้นตีไม่เข้าเนี่ยน่าจะไม่จริงนะคุณผู้ชมครับยังไม่ถึงขั้นนั้นนะโอเคครับผมไปทดสอบสังคมเซิร์ฟต่อไปกันเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านไปกันครับไปฝั่งนู้นกันคุณผู้ชมรู้สึกว่าผู้เล่นใหม่จะเยอะมากๆเลยนะครับฝั่งนู้นนะฮะโอ้พี่เบคอนเอาเรื่องเลยเฮ้ย ซี ซี จี เหมือนกันเลยนะครับ เอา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  what อะไรอะพี่ใจเย็นไม่เอาพี่ผมมาทดสอบสังคมได้โปรดโอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอาวุธ โอ ดับเบิลยู แอล ครับผมโคตรแรงแต่ไม่เข้าใจอย่างหนึ่ง
จะตีกูเพื่อ
<laughs> ว่าจะไปหาพี่เบคอนเมื่อกี้เฮ้ยเจอเจอพี่แกแล้วเจอพี่แกแล้วคุณผู้ชม พึบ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 เดี๋ยวผมจะเดินเนียนๆครับอ่าแกฟาร์มอยู่ครับผมแกเห็นผมเลือดน้อยขนาดนี้แกจะตีผมไหมคุณผู้ชมว่าเรามาเดากันดีกว่าครับคุณผู้ชมคอมเมนต์เลยนะคอมเมนต์เลยว่าแกจะตีผมไหมนะครับผมเดาว่าแกไม่ตีผมคุณผู้ชมครับแกมีความคุณธรรมในหัวใจนะฮะ เราเป็น ซี ซี จี เหมือนกันถูกไหมพี่ เฮ้ยไม่ตีครับผมนั่นไงผมว่าแล้วสุดยอดกล้วยทอดซองทุ่ง <laughs> โอเคครับผมพี่เบคอนไม่ตีเราครับคุณผู้ชมครับโอ้แกให้ผมกินเลยคุณผู้ชมครับ ฮึบ โอ้โหแกให้เรากินเลยครับผม โคตรจะเป็นสุภาพบุรุษผมจะร้องไห้ว่ะทุกท่านสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามทดสอบสังคมผมมาเนิ่นนานนะครับจะรู้เลยว่าเมื่อก่อนสังคมไม่มีแบบนี้เลยครับผมไม่เคยเจอเลย น้ำตาจะไหลแชงคูจะร้องไห้โอเคครับผมทุกท่านครับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะและถ้าเกิดใครอยากให้ผมทดสอบสังคมเป็นตัวละครอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะบ๊ายบายครับผม